โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Petchmaya กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน map Build-a-Zoo กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เป็นวันที่เขาได้ทำการอัปเดต 25 นะเรียกว่า ผมเรียกว่าเป็นอัปเดตย่อยดีกว่านะ เพราะว่ามีอัปเดตมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมก็อย่างแรกที่ทุกคนเห็นเลยนะหน้าจอเราตอนนี้นะครับ นี่คือ ปุ่มของอีเวนต์หิมะนะครับก็คือปกติเราต้องเดินไปตรง ที่มีไดโนเสาร์ตรงนู้นนะครับมีมังกรตรงนู้นนะเพื่อที่จะ กดเข้าอีเวนต์นั่นเองแต่ตอนนี้ เขาได้ทำการเพิ่มปุ่มมาแล้วก็ มีทั้ง2อย่างเลยนะครับก็คือร้านค้ากิจกรรมแล้วก็ภารกิจให้เรากดรับได้นะครับ โอเคต่อมานะครับผมเป็น กิจกรรมใหม่หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร Daily Reward นะก็คือ รางวัลรายวันนั่นเองนะสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าทุกวันนะครับ นี่เห็นไหม7วันจะได้อะไรบ้าง ตามนี้เลยครับของดู ถือว่าเป็นการแจกที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูได้สัตว์เลี้ยงแบบระดับนี้ด้วยนะ สำหรับใครที่รวยก็ นี่ครับ Robux เลย399นะครับ skip ทั้งหมดนะครับไม่ต้องรอ โอเคต่อมาอัปเดตนะครับ เพิ่ม ฉายานะครับ นี่ฉายาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ กดตรง ดินสอนี่ครับกดดินสอปุ๊บอันนี้คือฉายาที่เราสามารถใส่ได้นั่นเองนะครับถามว่าหาจากไหนใช่ไหมครับผม ไปที่อัลบั้มครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีนี่เห็นไหม มันจะมีให้เราทำภารกิจตามนี้นะครับ เนี่ย แล้วเขาจะได้ เจ้าเหรียญ สีน้ำเงินน้ำเงินอันนี้มานะครับผมแล้วก็เอาเหรียญตัวเนี้ย ไปที่ตรงนี้ครับ ดินสออีกรอบหนึ่งเห็นไหม พอเราเหรียญขึ้นมา5หรือว่าขึ้นครบตามจำนวน ที่มันตั้งไว้นะครับผมเราก็จะสามารถใช้เจ้าฉายานี้ได้เลยนี่ผู้เริ่มต้นนะครับมันก็จะขึ้นเวลาเราเดินอย่างเงี้ยเห็นไหม ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ฉายานั่นเอง ต่อมานะครับอีกอัปเดตหนึ่งครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อัปเดตหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าเงิน จากการ ที่สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ มีติดสถานะ พวกหิมะพวกอะไรประมาณนี้มันจะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะผมไม่รู้เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะก็ลองไปดูกันนะครับ ว่ามันเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะแต่เห็นว่าอัปเดตมาแล้วนะครับ โอเคต่อมานะครับฝั่งซ้ายขวานี้เห็นไหม ผมอาจจะไม่ได้ดูอาจจะไม่ได้ซื้อให้ดูนะครับเพราะว่า ทำการกดซื้อไปแล้วมือไวไปหน่อยนะมันจะฝั่งละ 4,000 ล้านนะครับก็คือเพิ่มมา4ช่องนะเราสามารถวางสัตว์เพิ่มได้4ช่องนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็อัปเดตต่อมานะครับ ไปดูนะครับ อัปเดตต่อมานะครับ ก็คือ นี่นะ Big Pet Level Cap นะครับ ก็คือ สัตว์เลี้ยงพวกนี้ นี่ครับ สัตว์เลี้ยงใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย มันจะมี เลเวลใช่ไหมครับ138อันนี้ของผมนะเลเวล138ก็แสดงว่า ถ้าเกิดเลเวลยิ่งสูงขึ้นครับ มันก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ก็ ทางผู้พัฒนาได้ทำการเพิ่มสัตว์เลี้ยงมาอีกนะ ผมไม่รู้ว่าเพิ่มตัวอะไรมานะ น่าจะเป็นอันนี้ปะ ไม่รู้นะครับ เพราะยังไม่ถึงเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับพวกอัปเดตใน patch นี้นั่นเองนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะ ถ้าเกิดมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งไปครับทุกคน ผมมีโค้ดมาแจก1โค้ดนะ นี่โค้ดนี้เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม วิธีใส่โค้ดนะครับให้มาที่ร้านค้าแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ โค้ดนี้เลยนะพิมพ์ตามผมเลยนะ นี่ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ข้างล่างอีกทีนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับผม ถามว่าใส่แล้วได้อะไรนะ ผมกดแรกดูปึ๊บ นี่ครับ รับตั๋วโชคดีนะครับ ตั๋วโชคดีคือตั๋วที่เอาไว้สุ่มหาโดมจูราสสิกนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะ ได้มา5อันนะ ก็ลองกดไปเลยนะครับ ผมกดดูนะครับ โอ้โห เกลือจัดนะฮะ สำหรับใครที่ดวงดีก็ลองไปสุ่มดูนะครับ เผื่อได้โดมนะครับ โดมจูราสสิกนะครับผม แล้วก็ แนะนำว่าให้เก็บโดมหิมะไว้ด้วยนะ ทำภารกิจเก็บไว้ครับ เนี่ย อันนี้นะ 500 เนี่ย โอเค สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ